สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับลูกค้าเข้าสู่รายการนางฟ้าทุบราคา ค่ะ วันนี้ก็นะคะก็อยู่กับดิฉันนางฟ้าแววดาวเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมาดูกันค่ะว่านางฟ้ามีสินค้าชิ้นไหน จะมาเอาใจกับคุณลูกค้าค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือ ตู้เก็บของอเนกประสงค์นะคะสำหรับตู้เก็บของอเนกประสงค์ชิ้นนี้นะคะ จะมีขนาด แปดสิบคูณสี่สิบคูณแปดสิบหก เซนค่ะ ด้วยโครงของเขานะคะทำมาจากอลูมิเนียมอย่างดีค่ะ แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ บานกระจกนะคะ ด้านบนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระจกใส สามารถมองเห็นสินค้าหรือว่าสิ่งของที่อยู่ด้านในนะคะ ส่วนบานด้านล่างนะคะ จะเป็นแบบบานทึบค่ะ ตัวนี้พิมพ์ลายสวยงามค่ะ ทึบสนิทแน่นอนนะคะ แล้วก็กระจกแต่ละชั้นของเขานะคะทำมาจากกระจกนิรภัยค่ะ จะแข็งแรงคงทนมากค่ะ จะไม่เหมือนกระจกทั่วไปนะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ จะมาพร้อมกับ ตะแกรงนะคะ แล้วก็ถาดพลาสติกให้เราสามารถวางจานได้นะคะ มือจับของเขาก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันค่ะ สามารถจับถนัดมือนะคะ ตัวนี้และที่สำคัญค่ะคุณลูกค้าคะจุของได้เยอะมากๆเลยนะคะค่ะสำหรับตู้อเนกประสงค์ชิ้นนี้นะคะ ราคาปกติวันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นางฟ้าไม่ขายนะคะ เพราะว่านางฟ้าจะทุบราคา ให้เช่นเคยค่ะ เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ช่วยคุณลูกค้าเซฟไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทกันเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาตู้เก็บของดีๆแบบนี้อยู่นะคะ หรือว่าสนใจนะคะ ก็สามารถนะคะ เข้ามาเลือกชมเลือกซื้อนะคะ ได้ที่ โกลบอลเฮ้าส์ สาขาพังโคนของเราได้เลยนะคะ หรือว่าหากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถนะคะช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านลิงก์ด้านล่างที่เราแปะให้ตอนนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะคุณลูกค้าขากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามนางฟ้าในช่อง YouTube ไปด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าสัปดาห์หน้านางฟ้าจะมีสินค้าอะไรมาทุบราคาให้กับคุณลูกค้าอีกนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของนางฟ้าแล้วนะคะ ขออนุญาตลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ ทุกวันพุธเวลาสองทุ่มตรงค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ